คนที่เกิดราศีลัคนาราศีกันนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกรกฎาคมนะครับถือว่าจังหวะตอนนี้ครับดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวนะฮะภาษาหมอดูก่อนนะฮะตนุลาภะอ่าตนุคือตัวตนนะลาภะไม่ต้องเป็นหมอดูก็ทายเป็นใช่ไหมลาภะว่าโชคลาภ ตัวเราเองนั้นเป็นบ่อกเกิดเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภนะคุณจะมีเกณฑ์เรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภได้ไหมได้โอ้ฟังแล้วชื่นใจเดี๋ยวผมต้อง เกาะคุณละนะมีอะไรเด็ดๆให้อาจารย์บ้างไหมนะก็บอกอาจารย์ด้วยนะพิมพ์เข้ามานะในคอมเมนต์ด้วยเป็นการดีนะครับหรืออีกมุมนึงเนี่ยภาษาหมอดูเขาเรียกว่าดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน เจรจาอ่อนหวานให้ทายดาวพุธอ่าแปลว่าดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวเทวดานพเคราะห์ของคนลัคนาราศีกันหรือเป็นคนที่เกิดวันพุธเนี่ยนะฮะเป็นลาภะเนี่ยนะณขณะนี้สำหรับคนเกิดราศีนี้นะมันโดดเด่นมากนะช่างพูดช่างเจรจาใช้ช่วงนี้ในเรื่องของการต่อรองเรื่องของผลประโยชน์ดีไหมดีเพราะดาวพุธนั้นเนี่ยนอกจากเป็นดาวประจำตัวของคุณแล้วยังเป็นดาวประจำตัวเป็นดาวประจำเรื่องของการงานของคุณอีกนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นัดลูกค้าเลยนะหักคอลูกค้าให้ได้อะไรนะงานเข้ามาได้เงินเข้ามาในช่วงปัจจุบันนี้เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะฮะเรื่องยากในช่วงก่อนหน้ากลับกลายเป็นเรื่องง่ายลูกค้าที่ดูเคี้ยวๆนัดเขามาคุยในช่วงนี้นะครับมันจะ คุยง่ายนะประสานง่ายนะเจรจาต่อรองเรื่องผลประโยชน์นะครับมันก็พอที่จะไปวัดไปวาได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะเป็นแบบนั้นนะครับถือว่าดีไหมดีนะอาจารย์ขอการันตีเลยนะครับใครที่ต้องการที่จะลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะครับใครที่ต้องการที่จะศึกษานะ สิ่งใหม่ๆนะหรือจะเรียนต่อในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเป็นไปได้หมดนะสอบแข่งขันเพื่อเข้างานสอบแข่งขันสอบเพื่อเลื่อนตำแหน่งก็เป็นไปได้ช่วงนี้อ่านหนังสือและเข้าเข้าหัวสมองนะครับนะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้เกรดดีๆนะฮะในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเรื่องของการเงิน จังหวะตอนนี้เนี่ยดาวการเงินของท่านก็มีความโดดเด่น ภาษาหมอดูเขาเรียกว่ากระดุมพระแปลว่าการเงินอยู่ในภพสุภะนะสุภะและความสุขนะมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอาจจะพูดภาษาหมอดูเยอะนิดนึงนะแต่ต้องพูดให้ฟังนะสุภะแปลว่าความสุขเกษตรแปลว่ามั่นคงอ่าเพราะฉะนั้น มีเงิน เพื่อซื้อของ ที่ทำให้ตัวเองนั้นมีความสุขนะมันมัน ทำให้เราปลื้มปิ่มหัวใจอ่ะอ่าสมมติว่าถ้าเป็นคุณเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยนะคุณอาจจะไปซื้อ ถ้าเป็นรุ่นอาจารย์อาจจะซื้อแบบ One Piece ไหมโดเรมอนเหรอเออเนี่ยไอ้มดแดงนะเอามาตั้งโชว์ในตู้นะอย่างนี้เป็นต้นได้ไหมได้นะคุณผู้หญิงนะซื้อเครื่องสำอางแหมมัน น้ำหอมแหมมันทำแล้วซื้อแล้วสบายใจมีความสุขซื้อไว้ก่อนอย่างเงี้ยนะเป็นไปได้ไหมได้แล้วจะมีเงินซื้อไหม มีเงินซื้อนะมีเงินเยอะเลยในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้การหาเงินก็คึกคักนะครับใช้จ่ายก็คึกคืนนะใช้จ่ายเพื่อซื้อความสุขให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวหรือเดินทางนะฮะถือว่าเป็น ประโยชน์ที่ดีทำให้คุณนั้นมีความสุขและกันในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเรื่องของความรักนะฮะจังหวะตอนนี้เนี่ยนะครับถือว่าช่วงนี้ ถ้าคุณเป็นโสดคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเจอเจอคู่จากเรื่องของการงานนะเกิดขึ้นได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับแต่ต้องระวังไว้สำหรับคนที่นะมีมีคู่แล้วนะครับ อาจจะมีเรื่องจุกจิกนะเพราะคู่คุณนะนะครับอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวคุณเองได้ซึ่งอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เรื่องเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวนั้นอาจจะมีปัญหาตรงจุดนี้ต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นั่นแหละนะครับอยากรู้เรื่องราวมากกว่านี้เกี่ยวกับดวงของท่านเองเป็นการส่วนตัวนะครับนัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ แอส ไซน์ นะครับ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ